นี่ครับรถไฟมีล้อนะครับเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่า รถไฟมีล้อเหมือนรถบรรทุกเลยให้มันกินโอริโอด้วย ขอบคุณครับพี่ปลื้ม <laughs> เฮ้ยเอเลี่ยนติดเอเลี่ยนติด <laughs> เอ้า นี่มันสถานีรถไฟนั่นก็รถไฟแล้วเจ้าเอเลี่ยนมาทำอะไรอยู่นี่เนี่ยเจ้าเอเลี่ยนเฮ้ยใครเนี่ยพี่ปลื้มนี่นาเอามาทำอะไรอยู่ที่สถานีรถไฟ
เราจะนั่งรถไฟไปแปดริ้ว
ไปแปดริ้วไปฉะเชิงเทราไปทำอะไรครับ
ไปกินไอติมที่แปดริ้ว
ต้องพาเจ้าเอเลี่ยนไปด้วยเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วขึ้นรถไฟอ่ะ มีตั๋วให้เจ้าเอเลี่ยนหรือยัง
มีแล้วนี่
อุ้ยนั่นเหรอ
ใช่มีบัตรของน้องกอดบัตรของแม่บัตรของพ่อบัตรของพี่ปื้มบัตรของเอเลี่ยน
โอ้โห เหรอแล้วไปรถไฟอะไรอ่ะรถไฟปูนคันนี้เหรอ
แล้ว ไม่ใช่รถไฟผู้โดยสาร
<laughs> อันนี้มันทุกปูนไม่ใช่รถไฟโดยสารห้ามขึ้นเด็ดขาดใช่ไหม
ใช่ ห้ามขึ้นข้างบนเด็ดขาดเลย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวรอรถไฟมากันครับเพื่อนๆต้องสนุกแน่ๆเลยเจ้าเอเลี่ยน ไปกินไอติมรถไฟเรามาแล้วเพื่อนๆ โอ้คนเยอะมากเลย ขบวนไหน
ขึ้นข้างหลัง
อีกน่าจะ2สถานีก็จะถึงแล้วนะพี่ปื้ม เป็นไงรู้สึกเก่งๆเหรอ เก่งๆครับคนเยอะไม่กลัวกลัวไหม
ใช่ ไม่ได้ จริง
ไม่กลัวเนาะ กอดเจ้าเอเลี่ยนแน่นเลยเหรอ กลัวเอเลี่ยนปิวใช่ไหม ลมมันแรงครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้ว ข้างหน้าจะถึงแล้วนะ โอ้มีคนรอเต็มเลยอ่ะพี่ปื้มข้างล่างอ่ะ จะถึงแล้วนู่นสถานีฉะเชิงเทราป้ายอยู่ ป้ายถึงสถานีฉะเชิงเทราแล้วพี่ปื้มพาเอเลี่ยนลงเลยปะ ใช่เพราะโอ้ รถไฟเบรกแรงมากปะลงกัน โอ้โดดเลยเหรอ ถึงแล้ว นั่งรอก่อนรอรถไฟไปก่อน
เดี๋ยวเราให้รถไฟไปก่อน
แล้วรอรถไฟเราที่เรานั่งมาไปก่อน นู่นไปแล้ว รถไฟจะไปแล้วนะนี่คือรถขบวนที่เรานั่งมานะ ไปแล้วครับเพื่อนๆ ไปแล้ว แล้ว พี่ปื้มบ๊ายบายรถไฟหน่อยเร็วบ๊ายบายปะ รถไฟมีล้อ เฮ้ยหัวแมนด้วยไปดูไหม ข้ามนี่ข้ามมาข้ามทางนี้พี่ปื้ม แสดงว่ามันต้องวิ่งบนถนนก็ได้อะดิ
ใช่
มาดูกันปะนี่ครับรถไฟมีล้อนะครับเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่า รถไฟมีล้อเหมือนรถบรรทุกเลยแสดงว่าวิ่งได้ทั้ง บนบก เอ้ยวิ่งทั้งบนถนนได้แล้วก็วิ่งบนรางรถไฟได้ สวยมากๆเลยนี่ พี่ปื้มชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆ เท่ดีอ่ะนี่ด้วย นู่นรถไฟปูนมาแล้วที่เราแซงมาพี่ปื้ม โอ้ นู่นบีบแตรให้ด้วยพี่ปื้มตกใจ นู่นรถไฟปูนไปแล้วไปแล้วนะ
อันนี้ใหม่มากเลยอ่ะ
ฮะ
ใหม่มาก
อ๋ออันนู้นสีใหม่เลยใช่ไหม ปะ เราไปกินไอติมกันดีกว่าอ้าวเอเลี่ยนขึ้นตุ๊กๆไปด้วยครับวันนี้เราผจญภัยสุดๆเลย เป็นไงพี่ปื้ม จับเอเลี่ยนให้ดีนะเอเลี่ยนตกรถนะ <laughs>
พี่พึ่งเขากลัวไอเนี้ย
เรากำลังจะไปที่บิ๊กซีไปกินไอติมใช่ไหม อ้าวตอนนี้เราได้ที่นั่งสำหรับกินไอติมแล้วพี่ปื้มก็มานั่งกินไอติมครับ กินขนมเลย โอ้โห ป้อนไอติมเอเลี่ยนหน่อยพามันมากินแล้วป้อนมันหน่อย โอ้โห
มีโอริโออยู่ข้างในด้วย
โอ้มีโอริโอด้วยเหรอพิซซ่ามันมีไอติมโอริโอด้วย
ใช่ นี่
ให้มันกินโอริโอด้วย ขอบคุณครับพี่ปื้ม <laughs> สนุกเลยครับวันนี้ โอ้เอเลี่ยนบอกขออีกคำหนึ่งอ่ะให้กินขนมก่อนกินขนมไปก่อน กินขนมไปก่อน มีคำหนึ่ง ป้อนขนมด้วยป้อนไอติมอีกทีนึง หิวไอติมเนี้ย
อม
<laughs> เป็นไงครับวันนี้ สนุกไหมครับพี่ปื้ม
สนุกครับ
สนุกใช่ไหม นู่นแล้วก็ข้างหลังมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยวันนี้ พี่ปื้มจะไปเล่นไหม
เล่น
เดี๋ยวเขากินขนมก่อนนะเดี๋ยวพี่ปื้มจะพาไปเล่นนะป้อนไอติมให้เอเลี่ยนอีกทีนึง
เอเลี่ยนจะเอาอีกคำหนึ่งเหรอ
ใช่เอเลี่ยนบอกอีกคำนึงแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นเกมตรงนู้นกันสักหน่อยนึง โอเค กินไอติมเสร็จแล้วมาเล่นเกมกันสักหน่อยดีกว่าเกมอะไรก็ไม่รู้อะ อะไรอะซับเวย์ ที่พี่ปื้มเคยเล่นในโทรศัพท์นี่นะใช่ปะ
ใช่ครับ
เอาไปแล้วไอ อ๋อนู่นดันโยกขึ้นคือกระโดดใช่ไหมพี่ปื้ม กดลงคือสไลด์เลี้ยวขวา สไลด์ อะไรอ่ะ อุ้ย จรวด คุณตำรวจโน่นโจรอยู่โน่นโจรอยู่โน่น โจรหรือสัตว์ประหลาด หุ่นยนต์หุ่นยนต์ พี่ปื้มยิงหุ่นยนต์ โอ้โหยิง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  ยิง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 
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วโอ้ยแมงมุมแมงมุม
พี่ปูปู
ปูปูเหรอ
ปู ปูทองก่อน
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนตุ๊กๆนะครับเอเลี่ยนคอหักนะครับ ไม่สามารถนั่งได้ใช่ไหมพี่ปื้ม เรากำลังไปไหนครับ
ไปรถไฟกับขึ้นรถไฟกลับบ้าน
คือรถไฟกลับบ้านแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีรถไฟดูว่ารถไฟหน้าตาที่เราขากลับเป็นยังไง เอเลี่ยนคอหักไปเลยไปแล้ว อ้าวตอนนี้เราก็ได้เดินทางกลับ มาถึงสถานีรถไฟแล้วเราเจอ รถไฟโบราณจากไอ้น้ำด้วยนะพี่ปื้มเนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วให้เอเลี่ยนแล้วเรากลับบ้านขึ้นรถไฟกันปะ เราไปขึ้นรถไฟกัน
อันนี้รถไฟกลับ
รถไฟโบราณมาก
เก่ามาก
สมัยก่อนเขาใช้แบบนี้กันล่ะ
เก่ามาก
พี่ปื้มอย่าลืมซื้อตั๋วให้เอเลี่ยนกลับบ้านด้วยนะ โอเค รอบนี้เราได้นั่งแน่นอน
พี่ปื้มรับเอเลี่ยนหน่อยครับ
ปื้มเอาเอเลี่ยนขึ้นรถไฟด้วย
ปื้มเดินไปทางนี้ลูกนี่
<laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
น้องกดขึ้น
เฮ้ยเอเลี่ยนติดเอเลี่ยนติด <laughs> เข้าทางยาวดิ อ้าวรถไฟเราออกแล้วเพื่อนๆชุมทางฉะเชิงเทราไปแล้วนะ นี่ชุมทางฉะเชิงเทราเราออกแล้วนะ อะไรพี่ปื้ม โอ้รถไฟแมนเหรอ โอ้โหมีล้อด้วยไปแล้วนะ
พี่ปื้มจากนี่ไปบ้านเรากี่สถานีลูก
น่าจะ3ใช่ปะที่เรามาใช่ปะ
3
3พี่ปื้ม ดูแลเอเลี่ยนดีๆนะ เอเลี่ยนตกรถไฟนะ รู้ไหมครับ ดูแลเขาดีๆนะ
ปิดกระจก
ไม่ต้องปิดกระจกปิดกระจกเราร้อน บอกเอเลี่ยนจับรถเกาะดีๆนะ ตกรถไฟนะ <laughs>
ทุกอย่างเหมือนกัน
ชมบรรยากาศข้างนอกกันอย่าโผล่หน้าไปนะพี่ปื้ม โอเคไหมครับ ไม่ยื่นตัวออกไปนอกรถ อ้าวเอเลี่ยนบังพี่ปื้มเลย
ยิ้มยิ้ม
สถานีแรกที่เราจะผ่านชื่อสถานีอะไรนะ
สังดี
รอดูนะ ดูป้ายเลยนะป้ายสีขาวๆนะ จะมีป้ายแปะสีขาวๆอยู่
คลองบางเตย
ชื่อ บางเตย
บางเตย
บางเตย ตอนขามาเขาไม่ได้จอดนะสถานีนะ
ค่ะ
ใช่ อะไร
เพราะนั่งตรงนี้หนูนั่งตรงนี้
อ้าว
สถานีต่อไปจะเป็น
คลองแขวงกัน
ของแขวงกัน
ใช่ จำชื่อได้มั้งไหมเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างแล้ว ชุมทางฉะเชิงเทรา บางเตย
บางเตย
คลองบางพระ
บางพระ
แล้วก็จะไปถึงคลองแขวงกัน
คลองแขวงกัน
ที่ห้าก็คือคลองเป้งเป้ง
คลองเป้ง
บ้านเราใช่ไหม
ยา
ชมบรรยากาศรอบๆนะเพื่อนๆ อ้าว เราถึงถังปูนแล้วถึงบ้านเราหรือยัง
นู่นไงฉันลง
เจโรปูนอยู่นู่นไง เราถึงบ้านเราแล้ว อ้าวเราจะถึงบ้านเราแล้วสถานีที่เราขึ้น
ปุ๊บอย่า
อย่าเพิ่งให้รถไฟหยุดสนิทก่อนนะ
ก่อนนะ
มาเลยพี่ปื้มเอาเอเลี่ยนมาด้วยเอาบ๊ายบายรถไฟ ไปแล้ว โอ้เรานั่งเกือบขบวนสุดท้ายเลยอะ
ตู้
ตู้สุดท้ายเลย มาลงทางนู้นลงทางนู้นบันไดอยู่ทางนู้น รอรถไฟไปก่อน bye bye รถไฟพี่ปื้มอย่าเพิ่งไป
ก็ไปไกล
ห้ามไปคนเดียว เดี๋ยวรถไฟเหยียบแบนแต่เอา
บันได
ใช่เดี๋ยวเราไปแล้วรถไฟเลยเราไปก่อนเอาเอเลี่ยนไปด้วย ไม่งั้นจะทิ้งไว้สถานีรถไฟเลยเอาพี่ปื้มมา
ไม่จับรถไฟ
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับการเดินทางของวันนี้ สนุกไหมครับ อ้าวโอกาสแบบนี้เราไม่ได้มีบ่อยๆนะนี่คือการเดินทางอย่างหนึ่งที่คนสมัยก่อนเขาชอบเดินทางกันเราอาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นอีกนะถ้าเรามีรถส่วนตัวแล้วเห็นไหม โอเคเพื่อนๆหวังว่าคงจะสนุกนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ เอาไปเอาเอเลี่ยนเรากลับบ้านกันดีกว่า
บายบายรถไฟโอ้ยบายบายรถไฟ
บ๊ายบายรถไฟด้วย